ทำเมี่ยงปลาทูนะคะ เอาปลาทูนึ่งเนี่ยแหละค่ะไปย่างในเตานะคะ 20 นาทีค่ะ แล้วก็ตำน้ำจิ้มถั่วนะคะ มีพริกมีกระเทียมเนาะแล้วก็ใส่เกลือไป1ช้อน ใครกินชูรสก็ใส่ชูรสไปนิดหน่อย แล้วแต่ แล้วก็ใส่ถั่วตัดนะคะ ถั่วตัดถึงอร่อยนะ น้ำจิ้มจะเข้มข้น เสร็จแล้วก็บีบมะนาวใส่ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็คนคนคนชิมดู คนล้างผักอยากกิน โอเค เรียบร้อยกินได้
แซ่บมากฟินเวอร์
น้ำจิ้มฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ แซ่บเวอร์สูตรแม่นีเอง ห่อใหญ่ขนาดนี้แล้วจะกินได้ไหม กินทั้งบ้านเปล่าคะ
ไม่ไหวแม่
ฮะ เอากิน กิน
กัดได้นิดเดียว
เอา โอ้